สวัสดีค่ะ ทริปเดินหาอาหารทะเลสดๆของเรายังไม่จบนะ มาต่อกันที่จังหวัดระยองกันบ้าง ตลาดประมงพื้นบ้านสวนสน ที่นี่จะเป็นตลาดขายอาหารทะเลที่เริ่มกันตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายๆ เรียกว่าหมดก็ปิดแผง ของมีขายเยอะไม่แพ้ที่อื่น เป็นของสดจากเรือประมงเหมือนกัน ราคาไม่แพงและมีบริการทำสุกให้ด้วย ที่เห็นเยอะหน่อยจะเป็นกุ้งลายเสือและปลา ที่น่าลองซื้อเลยคือปลากระเบน แต่ทางเราก็ไม่ได้ลองนะ ซื้อแต่กุ้งมาให้ทางร้านนึ่งให้ เนื้อเด้งรสหวานฉ่ำมาก ส่วนใครสายคาเฟ่ที่ระยองมีให้เลือกนั่งเยอะเลย ทั้งร้านอาหารและร้านคาเฟ่ฮิปๆริมทะเล เก็บภาพสวยๆได้เพียบ คราวนี้เข้าพักกันที่เกษตรสิริฟาร์ม เป็นที่พักกึ่งสวนบนเนื้อที่มากกว่า สองพัน ไร่ ภายในมีกิจกรรมให้เล่นเพียบ ทั้งปั่นจักรยาน พายเรือคายัก ขับรถ เอ ที วี หรือจะเข้าไปเก็บผลไม้ในสวนก็ได้หมด เขาจะแบ่งเป็นโซนทั้งทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง ใครมาช่วงนี้บอกเลยว่าได้กินผลไม้สดๆจากต้นแน่นอน